ต่อไปก็เป็นสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีแล้วนะฮะ ผมก็จะลงป้ายหน้าแล้วนะครับ
สถานีต่อไป สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี Next station.
นี่นะครับ ตึกสีฟ้าๆตึกนี้นี่นะฮะก็คือโรงพยาบาลศรีธัญญานะฮะที่ทุกคนอยากจะรู้นะว่าโรงพยาบาลศรีธัญญาอยู่ตรงไหนนะฮะ นี่นะครับโรงพยาบาลศรีธัญญานะฮะตึกสีฟ้าๆนะครับ แต่โรงพยาบาลศรีธัญญาก็ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลที่รักษาผู้ป่วยจิตเวชเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะแต่ว่าก็รักษาโรคอื่นๆโรคทั่วไปด้วยนะฮะ บางคนก็อาจจะตีความว่า คนที่เป็นอาการจิตเวชต้องไปศรีธัญญาเท่านั้นจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ หรือว่าคนบ้านะฮะ